ปิดการขายแบบไม่ต้องแข่งกับราคา แล้วเพิ่มยอดขายนี่ทำยังไงครับ ผมมี 8 วิธีจะให้คุณดูนะวันนี้ แต่ผมจะบอกคุณให้เลย ถ้าคุณขายสินค้าพรีเมียม ราคามันไม่ใช่ปัญหา มันอยู่ในหัวครับ ผมจะแก้ให้คุณเลยวันนี้นะ 8 วิธีนะครับ คุณปิดการขายสินค้าพรีเมียม Luxury ได้ยังไงครับ แบบไม่ต้องแข่งกับราคา วิธีแรกเลยนะครับ price ครับ ราคา ใช่ครับ คุณตั้งราคาที่คุณต้องตั้งก่อนเลย ผมจะให้คุณดูเคล็ดลับนะว่าเราจะทำยังไงแบบไม่ต้องแข่งกับราคา คือถ้าสินค้าพรีเมียมผมจะให้คุณเคล็ดลับหนึ่งนะ เวลาลูกค้าพรีเมียมเข้ามาซื้อจากคุณ แล้วถ้าคุณขายถูกอ่ะ มันไม่ใช่พรีเมียมแล้ว เขาจะบอกว่าของถูกเราไม่ต้องการ ของ Luxury คุณดูสิ ถ้าคุณไปนั่งเครื่องบิน First Class หรูมาก Business Class หรูมาก ราคาเปรียบเทียบกับ Economy อ่ะ ราคามันต่างกันเยอะเลยนะ ถูกไหม เพราะมันเป็นพรีเมียม คุณไปเดินห้างซื้อกระเป๋าหรูๆ คุณมีร้านเสริมสวยที่ราคาแบบพรีเมียมอ่ะ คุณจะได้เกรดราคาพรีเมียม เพราะว่าเขาเห็นราคาสูง เขาบอกว่าเฮ้ย มันต้องพรีเมียม เราต้องทำยังไงต่อครับ เลยจากวันนี้อ่ะถ้าคุณกลัวว่าคุณแข่งกับราคา คุณอ่ะทำผิดอยู่ คุณจะขายพรีเมียมไม่ได้ ถ้าลูกค้าต่อรองราคากับคุณว่าลดหน่อยลดหน่อย แปลว่าเขาไม่เห็นว่ามันคุ้ม คือเคล็ดลับคือตั้งราคาที่คุณต้องการ แต่ว่าต้องทำให้สามารถให้ลูกค้าเห็นได้นะ ว่ามันคุ้ม ไปดูวิดีโออื่นๆเลยที่ผมบอกมาว่าขายพรีเมียมยังไง คุณจะเข้าใจเลยว่าให้ลูกค้าเห็นว่าคุ้มยังไง ถ้าเห็นว่าคุ้มราคาไม่มีปัญหาครับ เคล็ดลับที่ 2 นะ Quality ครับ หลายคนจะเล่น 2 อย่างนี้ เวลาขาย เฮ้ย คุณภาพเราดี คุณภาพเราดี ทุกคนครับแต่เคล็ดลับจริงๆอ่ะมันอยู่ในเบอร์ 3 กับเบอร์ 4 แต่ผมจะให้คุณดู ถ้าคุณบอกว่า Quality คุณดีจริงๆอ่ะมันต้องดีจริง ๆ นะ ผมจะยกตัวอย่างนะ คุณรู้จักบริษัท Uniqlo ไหมราคาเขาก็ไม่ใช่ถูกมาก ไม่ใช่แพงมาก คุณภาพสุดยอดเลย ใช่ไหมคุณไปดูสิ Uniqlo มันไม่ใช่ของถูกนะ มันไม่ใช่ว่าของแพงมากด้วย แต่มันราคาพรีเมียม Quality ก็พรีเมียมราคาก็ดี คุณไปดูสิว่าเขาทำยังไงครับ เวลาเขาทำ Quality ของเขาอ่ะ คุณไปจับเนื้อผ้า ใครจับรู้ทันทีเลยว่าสุดยอดมาก Quality เลยผมอยากจะบอกคุณนายถ้าคุณขายสินค้าหรือบริการพรีเมียม เวลาลูกค้าเขามีการสัมผัสสินค้าคุณหรือว่า customer service อะเขาต้องเห็นว่า quality สูงมาก quality ไม่ใช่เป็น quality เป็นแค่สิ่งของนะ อันนี้เราเรียกว่า quality of service ด้วย คุณไปร้านหรูๆสิ บริการเขาเป็นยังไง ลูกค้าใช่ไหมครับ ผมอยากจะให้คุณเขาจะลืมนะว่าคุณพูดอะไร แต่เขาจะไม่มีวันลืมว่าคุณอะทำให้เขารู้สึกยังไง quality หมายความว่า quality of service quality of experience ใช่ไหม quality of product ถ้าคุณอยู่ในอุตสาหกรรมขายเป็น product คุณภาพของสินค้าเวลาเขาจับแล้ว เขาต้องดูออกเลยว่ามันสุดยอด แต่ถ้าคุณอยู่ในอุตสาหกรรมที่เป็น service ด้าน IT ก็ดีใช่ไหมขายซอฟต์แวร์เขาต้องเห็นว่า quality of service คุณอะสูงมาก quality of customer experience สูงมาก เพราะว่าเวลาสองอย่างนี้สูงอะเขามี Feeling ว่าเฮ้ยเขา take care เรา ตรงนี้อะเห็นภาพไหมมันไม่ใช่แค่พูดนะว่าเฮ้ย quality เราดีกว่าทุกคนไม่ใช่ เขาต้องมีความรู้สึก คุณต้องสามารถ demonstrate ให้เขา คุณต้องสามารถให้เขาเห็นภาพความรู้สึกได้ว่าคุณพูดจริงและทำจริง และ quality มันเป็นจริง เห็นภาพไหมแค่ 2 อย่างนี้อะถ้าคุณทำได้ถูกวิธีนะ คุณไม่ต้องแข่งกับราคา เขาจะเริ่มรู้สึกและจะซื้อ แต่ที่ 3 ที่ผมอยากจะให้คุณดูเนี่ยคืออะไรครับ Convenience convenience นี่หมายความว่าอะไรครับ ความสะดวกครับ ใช่ ลูกค้าเกรดพรีเมียมนะ อันนี้กว่าผมจะเข้าใจตรงนี้ใช้เวลานาน เพราะเดิมทีผมอยู่ IT ใช่ไหม เราคุยแต่เรื่อง IT เราคุยเทคโนโลยี แล้วเวลาเราขายลูกค้าเรามาปรับมาเป็นวิธีปิดการขายของเราใช่ไหม เราทำไม่ถูก แต่เวลาผมเข้าใจตรงนี้ว่า convenience จากความสะดวกไม่ได้ความสะดวกเรานะที่เป็นนักปิดการขาย ความสะดวกของลูกค้า ถ้าเราสามารถให้ลูกค้าเห็นว่าเฮ้ยเขาซื้อจากเราง่าย เขาถามอะไรมันสะดวกมากเลย การส่งของให้เขาสะดวก การบริการ service เขาสะดวก ถ้าเขามีปัญหาเขาต่อว่าเราเราแก้ให้ทันที อันนี้เป็นความสะดวกในมุมมองของลูกค้า คุณคิดดูสิ เวลาคุณจะเหมือนนะคุณจะบินบินไปไหนแล้วเครื่อง delay ขึ้นมา แล้วเครื่อง cancel ขึ้นมา คุณมี experience ยังไง ความสะดวกในการขอเงินคืน เปลี่ยนตั๋ว ถ้าคุณคิดว่าเปลี่ยนได้ขอเงินคืนสะดวกมาก คุณจะบอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรใช่ไหมเรา cancel แต่ว่าเขาดูแลเราดีมาก มันเป็นความสะดวกในการดำเนินการถูกไหมครับ เลยถ้าคุณเป็นนักปิดการขาย คุณเป็นบริษัท ถ้าคุณอยากจะขายสินค้าพรีเมียมไม่แข่งกับราคา คุณดูตรงนี้เป็นหลักน้อยมากนะ ผมจะบอกให้นะ น้อยมากที่ดูเรื่อง convenience เขาพูดนะ แต่เวลามันจริง ๆ เวลามาทำอ่ะเขาไม่ทำเลยจากวันนี้อ่ะถ้าคุณเน้นตรง convenience ของลูกค้า ผมจะยกตัวอย่าง ถ้าคุณขายซอฟต์แวร์ก็แล้วกันนะ ถ้าซอฟต์แวร์มีปัญหา แล้วเครื่องไม่ทำงานอ่ะ แล้วเขาทำงานกิจการคุณอ่ะ บริษัทคุณอ่ะ take care เขายังไง แก้ปัญหาให้เขาเร็วแค่ไหนได้ อันนั้นคือ convenience ใช่ไหม ถ้าคุณเหมือนว่าสมมตินะ คุณขายอสังหาก็แล้วกัน เป็นพรีเมียมนะ luxury apartment คอนโดมิเนียมเป็นบ้านหลังใหญ่ๆ ถ้าเกิดเขามาซื้อกับคุณอ่ะ แล้วมีเอกสารเยอะแยะ คุณทำให้เขาอ่ะ เอกสารที่เขาต้องให้คุณดำเนินการซื้อบ้านขายบ้าน สะดวกแค่ไหน ยิ่งสะดวกใช่ไหม คุณสามารถเพิ่มราคาได้ เพราะว่าคนอ่ะพรีเมียมผมอยากให้คุณฟังดีๆนะ ลูกค้าเกรดพรีเมียมเขาซื้อความสะดวกครับ คุณดูสิทำไมตอนนี้อ่ะดู Grab Grab ไม่ใช่ถูกมากนะ มันมีตั้งหลายอย่าง แต่ว่าทำไมคนยิ่งใช้ Grab เพราะว่ามันสะดวกมาก ส่งของก็ได้ใช่ไหมเรียกปุ๊บมาปั๊บเลย ฝนตกไม่เป็นไรรถก็มี ราคาสูงหน่อยก็เอาได้ เพราะมันมีความสะดวก ใช่ครับ ผมอยากให้คุณคิดแบบนี้ อันนี้นะเคล็ดลับเลยนะ ถ้าคุณต้องการเกรดพรีเมียมใช่ไหมกลุ่มลูกค้าพรีเมียมอ่ะเขาคิดแบบนี้เขาว่าเอ้ยเราไม่อยากทำขอให้คนอื่นทำให้เราได้ไหมขอให้เขาทำให้เราได้ไหมเราไม่อยากเขาจะคิดแบบนี้ ถ้าคุณให้เขาความสะดวกได้ ราคาคุณจะสูง 2 เขาจะอยู่กับคุณไปนานๆ แบบนี้คุณไม่ต้องแข่งกับราคา คุณแข่งกับความสะดวกง่ายมากเลยอ่ะผมให้คุณเคล็ดลับอีกอันหนึ่งนะ connection ครับ connection นี่แปลว่าอะไรครับ connection นี่ครับคือว่าบางทีนะ คุณดูสินค้าของ Apple สิ บางคนอ่ะเขาเห็น Apple ปั๊บเขาบอกว่า เฮ้ย เราเชื่อใจ Apple มาก เราจะซื้อตลอดเลย อันนี้เราเรียกว่าเป็นการ connection แล้ว ถ้าคุณเป็นสินค้าหรือว่าเป็นบริษัท service ก็ได้ใช่ไหม ถ้าคุณสร้าง connection กับลูกค้าคุณ ลูกค้าคุณจะชอบคุณจะอยู่กับคุณนานๆ แล้วเขาจะเห็นว่าไอ้คนนี้เราเชื่อถือได้ เหมือนว่าเราเขาเข้าใจเราเราเข้าใจเขาแล้วมันถูกคอกันแล้ว นี่เป็นการ connection ครับ connection เราทำยังไงครับ ถ้าคุณมีบริษัทคุณต้องดูว่าคุณสร้างบริษัทมาเพื่ออะไร story ของคุณน่ะความเล่านิทานว่าบริษัทเราอยู่เพื่ออะไร ถ้าคุณเล่าให้ทุกคนฟังใช่ไหมเขาบอกว่าเฮ้ยใช่เลยอ่ะคนแบบนี้เราอยากอยู่ด้วย ยกตัวอย่างนะ เหมือนเวลาผมอยู่ IT ใช่ไหมผมออกมาจาก IT job มาเปิดบริษัททำไมครับ เพราะว่า 1 ผมอยากจะสร้างเงินให้ตัวเอง 2 ตอบแทนคืนให้ครอบครัวผม 3 ผมอยากจะตอบแทนให้สังคม ตอนนี้ผมสร้างบริษัทมาเพิ่มทักษะปิดการขายให้คนอื่น เพราะว่าจะได้เขาทำเงินให้ตัวเองได้ แบ่งให้ครอบครัวได้ ให้สังคมได้ 3 อย่างนี้อ่ะเป็น connection story ผม แล้วคนที่ฟังอ่ะเขาบอกว่าเฮ้ยเราก็อยากทำแบบนั้น อยากจะทำเงินให้ตัวเองก่อน ตอบแทนให้คุณพ่อคุณแม่เราครอบครัวเรา แล้วแบ่งให้สังคม ตอบแทนให้สังคม connection นี่ใช่ไหมครับ จะดึงดูดลูกค้ามาหาผม เพราะว่าเราเคยทำแบบนี้เราคิดแบบนี้เรามีค่านิยมของเราอ่ะเป็นแบบนี้ วัฒนธรรมบริษัทเราเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ เลยผมอยากจะให้คุณสร้าง connection story คุณกับ market คุณ บอกเลยครับว่าวัฒนธรรมบริษัทคุณเป็นยังไง คุณต้องการลูกค้าแบบไหนทำไมคุณอยากช่วยสังคมทำไมคุณอยากช่วยลูกค้า คุณแก้ปัญหาตรงไหนทำไมคุณสร้างบริษัทขึ้นมา story นี่ใช่ไหมครับ จะทำให้คุณน่ะสร้าง connection ความสัมพันธ์กับลูกค้าจะแน่นมาก แล้วคุณน่ะสามารถเพิ่มราคาได้ใช่ไหมเหมือนยกตัวอย่างนะ ถ้าคุณมีร้านเสริมสวยนะแบบพรีเมียมเลยอ่ะคุณทำตรงนี้สิทำไมคุณเปิดร้านมา บางคนเขาบอกว่าเอ้ยไปร้านเสริมสวยเขาใช้สินค้าแบบโอ้โหแสบมากเลยใช้บนผิวบนอะไรมันแสบตอนนี้เราใช้แบบไม่มีสารพิษ เป็นออร์แกนิกหมดทุกอย่างเป็นสุดยอดคุณภาพมากเลย แล้วเราเน้นกลุ่มลูกค้าที่ชอบคุณภาพสูงคุณภาพสูงไม่อยากใช้คุณภาพที่มีพิษพิษอะไรข้างในใช่ไหมเยอะแยะ นี่เป็น connection story ของคุณ ผมจะยกตัวอย่างนะ ถ้าคุณมีบริษัทอสังหาก็แล้วกันตอนนี้ คุณกำลังสร้างหมู่บ้านจัดสรรเป็นพรีเมียมทำไมคุณมาสร้างหมู่บ้าน ถ้าคุณเล่าให้เขาฟังใช่ไหมว่าเดิมทีอะสมัยก่อนคุณก็มีความฝันว่าเอ้ยเรามาจากบ้านเล็ก ๆ เราอยากจะสร้างให้สังคม เนี่ยเป็น connection story กับคุณกับเขา เขาจะเห็นว่าเฮ้ยเขามาแบบนี้อ่ะมันเหมือนว่าพูดจากใจ แต่ต้องพูดจริงนะห้ามพูดเท็จนะ ถ้าเราสามารถดึงดูด feeling ของลูกค้าได้เชื่อมกับทำไมเราสร้างบริษัทใช่ไหมคุณจะมี connection ที่สูงมาก ตรงนี้อะครับ 4 ข้อนี้อะคุณทำนะ คุณจะเพิ่มราคาได้ขายยอดเพิ่มขึ้นแบบไม่ต้องแข่งกับราคาเลย อันนี้ผมรับประกันได้เพราะผมก็ทำแบบนี้มา ผมเปิดกิจการมามีลูกค้าจาก 19 ประเทศนะครับ ตอนนี้เมืองไทยเป็นประเทศที่ 19 ผมใช้สูตรนี้เลย ผมก็ทำมา แต่ต้องมาจากใจจริงนะ เพราะลูกค้าเดี๋ยวนี้เขาดูออกหมดนะ ข้อที่ 5 6 7 8อ่ะมันจะยาวกว่านี้ ผมสงวนสิทธิ์นะตรงนี้ มีลูกค้าที่มาเรียนกับผม อันนี้เป็นเคล็ดลับสุดยอดเลย ถ้าคุณสนใจ 5 6 7 8 ก็ทักเข้ามา ผมสอนอบรมปิดการขายพรีเมียมนะ แล้วก็เคล็ดลับนี้มันต้องเข้าใจลึกๆ เพราะว่ามันจะมีทฤษฎีบางสิ่งบางอย่างเราต้องเข้าใจก่อนก่อนที่เราจะทำอันนี้ เลยตรงนี้ผมยังไม่บอกเดี๋ยวบอกคราวหน้า แต่ถ้าคุณสนใจ ว่าจะเพิ่มยอดขายยังไง นี่เอานี่ไปใช้ก่อน แล้วถ้าคุณทำนี่แล้วอยากจะเพิ่มยอดขายมากขึ้น ก็ทักเข้ามาผมมีอบรมปิดการขายสินค้าและบริการพรีเมียมครับ ใช่ มันต้องเป็นพรีเมียมเลย 20,000 บาทขึ้นไป ผมถนัดมากนะ วิธีปิดการขาย train ทีมคุณยังไงทำขบวนการยังไง ทักมาเลยครับ แล้วเดี๋ยวผมช่วยคุณครับ มีคำถามในด้านนี้ก็ทักเข้ามาแชร์กับเพื่อนแชร์กับทุกคนเลยนะ เอานี่ไปใช้ก่อน 4 อันนี้เคล็ดลับสูงมาก หลายคนทำแค่ 2 อย่างนี้ 3 กับ 4 น้อยมาก 5 6 7 8 นี่แทบจะไม่มีเลยนะ ไปทำนี่ก่อนทำนี่เสร็จต้องการนี่ก็ทักเข้ามา ผมชื่อ Dev Sethi ครับ ขอให้คุณโชคดีนะครับสวัสดีครับ